เอ้าช่วยประเมินภาพของตลาดหุ้นกันหน่อยฮะพี่อาทิตย์ฮะพร้อมๆกับปัจจัยที่เราจะต้องรู้นะขณะนี้
ค่ะ อืม
เห็นในฝั่งของ ECB นี่ bullish ที่จะขึ้นดอกเบี้ยเลยใช่ไหมฮะไอ้ที่จะลดดอกเบี้ยเลยใช่ไหมฮะพี่อาทิตย์ฮะ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ฮะอ่ะ
อืม
ประเมินสถานการณ์ ภาพของ index ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้สไลด์ขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคนะครับก็ต้องบอกว่าภาพของ SET Index ในช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในโหมดของการแบบเรียกว่า sideway แล้วกันนะครับผมให้คำนิยามง่ายๆสั้นๆก็คือ sideway แหละนะครับแนวรับโซนนี้นะครับแนวโซนคู่ขนานตรงนี้ยังทำงานได้ค่อนข้างดี นะครับยังเอาอยู่พูดง่ายๆนะครับก็คือ1360 1365เนี่ยยังทำงานได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับ แต่การที่จะเห็นภาพ SET Index ฟื้นตัวเร็วๆแรงๆเนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะยังไม่มี นะครับเพราะว่า เหตุการณ์ทางเศรษฐกิจต่างๆถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงปลายสัปดาห์
อืม
นะฮะต้นสัปดาห์จะค่อนข้างเงียบคือแทบจะไม่มีอีเวนต์อะไรสำคัญสำคัญออกมาเลย
ค่ะ
นะครับแล้วอีเวนต์ทุกอย่าง มันจะไปเกิดขึ้นในวันที่31พฤษภาคม นะซึ่งมีอยู่3อีเวนต์ใหญ่ๆนะฮะอันแรกก็คือแบงก์ชาติ
ค่ะ
จะรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยเดือนเมษาในวันที่31 2นะครับจีนจะประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิต เดือนพฤษภาคมเนี่ยในวันที่31เหมือนกันและ
อืม
3นะฮะเป็นกลางคืนเลยก็คือสหรัฐอเมริกาจะรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ นะฮะที่เราพูดกันเนี่ยก็คือ PCE Price Index
ค่ะ
นะครับในวันที่31พฤษภาคมเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าทุกอย่างมันไปกองอยู่วันศุกร์หมด
อืม
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ภาพในช่วงต้นสัปดาห์เป็นภาพที่เขาเรียกว่า
โอ้โห
wait and see
อืม
อืมโอ้โหเว้นแต่
คือ wait and see ก็คือรอ
จริง
ค่ะ
นะฮะรอความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ มันเลยไม่แปลกที่เมื่อวานนี้ นะครับ SET Index จะไม่ไปไหนบวกมาเพียงแค่2จุดมูลค่าการซื้อขายน้อยมาก
ค่ะ
34,000 ถามว่าวันนี้จะคล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้ไหมนะครับภาพของการแกว่งตัวของ Index เนี่ยผมว่าคล้ายคลึงกัน แต่ผมให้น้ำหนักไปในทิศทางบวกนะ
ค่ะ
ครับวันนี้นะครับโดยมีกลุ่มธุรกิจพลังงานเป็นตัวผลักดันครับ
อืม
อืม
ครับผม
ค่ะ
จากราคาน้ำมันเนี่ยเหรอฮะ
ถูกต้องครับจากราคาน้ำมันฮะ
ครับ
ทำไมถึงต้องมองมาที่กลุ่มน้ำมันนะครับเพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ คือวันที่2นะฮะเดิมทีเขาจะประชุมวันที่1นะครับแต่ตอนนี้เหมือนเขาจะเลื่อนมาเป็นวันที่
ค่ะ
อืม
2 OPEC Plus เขาจะมีการประชุมกันครับ
อืม
นะครับซึ่งในการประชุมนี้มันถูกคาดหมายว่า กลุ่ม OPEC Plus เนี่ยจะขยายเวลาในการลดกำลังการผลิตเนี่ยออกไปอีก จนถึงสิ้นปี ผมต้องอธิบายอย่างนี้นะว่าไอ้การลดกำลังการผลิตเนี่ยมันมีอยู่2ก้อนนะ
ค่ะ
ก้อนแรกเนี่ยเป็นการลดแบบเป็นทางการเนี่ย 3.6 ล้านบาร์เรลเนี่ย อันเนี้ยเขาลดถึงสิ้นปีนี้เลย นะครับแต่มันมีอีกอันนึงก็คือลดแบบสมัครใจอีก
อืม
2.2 ล้านบาร์เรลเนี่ย ไอ้ 2.2 ล้านบาร์เรลตรงเนี้ยมันจะสิ้นสุด มาตรการในเดือนมิถุนายนนี้ ก็เลยถูกเก็งกันนะครับว่าไอ้ 2.2 ล้านบาร์เรลเนี่ยที่เป็นการลดแบบสมัครใจเนี่ยจะถูกขยายไปจนถึงสิ้นไตรมาสที่3 นะครับ ซึ่งถ้ามันออกมาอย่างนี้จริงๆ มันจะทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยกลับมาเล่นอยู่ที่ 80 เหรียญต่อบาร์เรลบนเวสเท็กซัสนะ
อืม
แต่ถ้าเขาบอกว่าไอ้ลดโดยสมัครใจ 2.2 ล้านบาร์เรลเนี่ย แทนที่จะจบแค่ไตรมาส 3 เนี่ยเอาไปจนถึงสิ้นปีเหมือนกับการลดอย่างเป็นทางการของกลุ่มโอเปกเลยไหมเนี่ย ถ้าออกมาแบบนี้ น้ำมันจะขึ้นแรงกว่า 80 เหรียญ
ค่ะ
นะฮะอาจจะได้เห็น 85 เหรียญสำหรับตัวเวสเท็กซัสเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดก็เลยเข้ามาเก็งกำไรกัน นะครับพอยตรงนี้ผมเชื่อว่ามันจะทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยปรับขึ้น นะครับ เป็นตัวผลักดันดัชนีให้ฟื้นตัวในลักษณะแบบ sideway up ขึ้นมาได้ในวันนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมก็คือตัวของโอเปกเนี่ยแหละนะฮะครับผมแล้วไอตัวของดอกเบี้ยในฝั่งของยุโรปล่ะมันส่งผลในเชิงจิตวิทยาเรื่องดีมานอะไรเพิ่มไหมฮะหรือว่ายังไงครับอืม
อ๋อ โอเคนะครับในฝั่งยุโรปนะฮะ คือคณะกรรมการหลายท่านเนี่ยไม่ใช่แค่คณะกรรมการเฟดนะเจ้าหน้าที่ECB นะ
ค่ะ
แต่คุณคริสตินลากาดซึ่งเป็นประธาน ECB เนี่ยใน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกพูดชัดเลยนะว่าแกเนี่ย จะนำทีมเนี่ยลดดอกเบี้ยก่อนเฟด
อืม
นะฮะซึ่งเขาจะมีการประชุมกันในวันที่ 6 มิถุนายนก็คืออาทิตย์หน้า นะครับเขาบอกว่าน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนเนี่ย 0.25%
อืม
นะครับนี่คือในมุมมองของเขานะถามว่าเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยมันลงมาถึง2หรือยังเขาบอกว่ายังหรอก
อืม
แต่มันอยู่ในการควบคุมแล้ว
ค่ะ
นะครับมันกำลังขยับลงเรื่อยๆถ้ามันจะถึง2จริงๆเขาบอกว่ากลางปีหน้านะ
อืม
กลางปีหน้าเนี่ยถึง2แต่มันยังไม่ได้ถึง2นะตรงนี้เขาก็สามารถลดดอกเบี้ยได้เพราะว่ามันอยู่ในการควบคุมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ECB มีการลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยถามว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้ามองภาพใหญ่ เป็นบวกครับเป็นบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงเลยเพราะมันกำลังบอกทิศทางว่าเทรนด์ดอกเบี้ยของโลกเนี่ย กำลังจะเข้าสู่ขาลง
อืม
นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะยังไม่ลดดอกเบี้ยก็ตามนะแต่ว่า ECB ลดก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็จะค่อยๆลดตามลงมาในทีหลังนะครับ
อืม
นั้นเทรนด์ดอกเบี้ยของโลกมันจะเป็นขาลง นะฮะ สินทรัพย์เสี่ยงการลงทุนในตลาดหุ้นจะกลับมาเป็นที่น่าสนใจ นะครับอันนี้คือภาพที่1ทีนี้เราจะลิงก์มาที่หุ้นบ้าง ถามว่า ECB ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยตรงนี้แล้วหุ้นในบ้านเราจะได้ประโยชน์ไหม
ค่ะ
นะครับเมื่อเช้าเราก็เพิ่งวิเคราะห์กันไปว่าเอ๊ะ ถ้าลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยใครจะได้ประโยชน์เราก็มองว่าคนที่มีธุรกิจลิงก์อยู่ในยุโรป
ค่ะ
จะได้ประโยชน์
อืม
นะฮะอย่างเช่น XO นี่มีสัดส่วนรายได้เนี่ยมาจากยุโรปเนี่ย
ค่ะ
70%
อือฮึ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เบอร์2คือ MINT 50%
อืม
เบอร์ 3คือ
อืม
SHR
อือฮึ
40% เบอร์4คือ IVL 22% 4ตัวนี้ครับจะได้ sentiment เชิงบวกถ้าหากว่ายุโรปเนี่ยมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงจริงๆในสัปดาห์หน้าครับคุณแสบคุณ
อือฮึ ค่ะ
อ่า
มนครับ
ครับผม
อืมค่ะ
สี่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูในเชิงของราคาตัวไหนมันดูน่าสนใจครับพี่อาทิตย์
ถ้าให้เราเลือกในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะฮะเราชอบมิ้น
อืม
อืม
นะครับเราชอบมิ้นนะครับซึ่งราคาหุ้นตอนนี้มันขยับลงมาอยู่ในโซนแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย200วันพอดีคือ 31บาท25สตางค์นะฮะ31บาท25สตางค์ตรงนี้นะครับคือมิ้นเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของ
ค่ะ
ECB ลดดอกเบี้ยนะ แต่มันมีในเรื่องของกีฬาฟุตบอลยูโรที่มันกำลังจะมีขึ้นในเดือนหน้าเนี่ยวันที่15มิถุนายนเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
จะเริ่มแข่งกันแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ค่ะ
เดินทางไปที่ยุโรปมากขึ้น
ค่ะ
มันจะทำให้ยอดจองห้องพักของมิ้นท์ในยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วยในตัว
อืม
นะครับผมมองว่าแนวรับตรงนี้ น่าสนใจมากนะครับ31บาท31บาท25สตางค์สำหรับตัวมิ้นท์นะฮะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็จะมีแนวต้านสั้นๆเนี่ยอยู่ในกรอบเดิมของเขานี่แหละก็คือ34บาทไฮเดิมของเขาตรงนี้ครับ
อืมค่ะ
ครับผม อ่ะนะฮะเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวในภาพของเซ็ตนะครับสรุปแล้วเนี่ยเราวางเกมกันแบบไหนอย่างไรดีครับในภาพของตลาดหุ้นไทย
ครับ ช่วงสั้นๆนะครับสำหรับ SET Index ที่คิดว่ามันยังไม่ไปไหนแม้จะเป็นภาพของ Sideway Up นะเราก็จะเป็นลักษณะแบบการ เขาเรียกอะไร เล่นในกรอบค่ะเล่นในกรอบนะครับโดยให้แนวรับวันนี้1360
อืม ค่ะ
นะครับถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยไหลลงมาแถวๆ1360เนี่ยผมว่าตั้งรับได้
อืมครับ
นะครับ และไปวางขายโซนแนวต้าน1370 1374
อืมครับผม
ครับยังเป็นภาพแค่เล่นสั้นๆอยู่ยังไม่ใช่ buy and hold นะยังเป็นแค่ trading ในกรอบเฉยๆครับ
ค่ะ
ครับผมไปดูตัวหุ้นที่น่าสนใจตัวมิ้นนี่คือแถมใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
แถมฮะแถม
ค่ะ
ตัวมิ้นนี่คือแถมนะ <laughs> อ้าวดูตัวหุ้นที่น่าสนใจที่คัดมาวันนี้ดีกว่าครับพี่อาทิตย์ฮะ
ค่ะ ที่น่าสนใจค่ะ
ตัวแรกครับ Asian Property
อืม
อืม
นะครับใครที่ลงทุนในหุ้น
AP
Property ปีนี้นี่คือเจ็บช้ำน้ำใจกันมาเยอะ
ค่ะ
ตอนแรกต้นปีก็กลับเข้ามาดักกันนึกว่าจะได้ปันผลเยอะๆนะครับเอาไปเอามาปันผลแล้วก็แล้วนะฮะก็ยังไม่ดีดตัวขึ้นมาสักทีนึงนะครับคือปีนี้มันเป็นปีที่ภาพของกลุ่มอสังหาเนี่ยย่ำแย่จริงๆนะครับมันเป็นภาพของ เศรษฐกิจที่มันยังไม่ได้ฟื้นตัวมากนะครับมันเป็นภาพของประชาชนที่มันไม่มีกำลังซื้อนะครับมันก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มอสังหาเนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างหนัก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะครับถามว่าการที่ราคาหุ้น AP มันร่วงลงมาจาก 11 บาทมาเหลือ 9 บาทตรงเนี้ย
อืม
มันได้ price in ปัจจัยลบต่างๆไปแล้วหรือยังในมุมของเราเนี่ย เรามองว่า price in ไปแล้ว
อืม
ทำไมเราถึงเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเมื่อวานนี้มี analyst meeting ครับ คุณมนคุณแสบ
ครับ
ค่ะ
ใน analyst meeting เนี่ยโทนเป็นบวกมากเลย นะครับบวกยังไงมาดูกันเรื่องแรกก็คือ
ค่ะ
AP เนี่ย เพิ่งเปิดขายคอนโดใหม่2โครงการ นะอยู่ที่ห้วยขวางเนี่ยนะครับ
อืม
มูลค่ารวมนะ 5,000 ล้าน
เป็นไง
ปรากฏว่าเขาเปิดมาได้แป๊บเดียวเนี่ยเขาสามารถขายยอดขาย presale เนี่ยได้ 3,000 ล้านละ
อืมค่ะ
อืม
นะบน 5,000 ล้านนะ
เกินนะ
โอ้
ขายไปได้ 3,000
ค่ะ
take up rate สูง
ล้านแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับคิดเป็น Take up rate เนี่ย 57% นะ
อืม
คือเกินครึ่งอ่ะ
สูงนะ
ค่ะ
นะครับทั้งที่บริษัทตั้งเป้าไว้แค่ 30% เอง
อือฮึ
นะครับแค่ 30% เองบอกว่าโอ๊ยเอาแค่
อืม
1,500 เนี่ยก็สุดยอดละในช่วงของการเปิดโครงการใหม่ปรากฏว่าเปิดแป๊บเดียวขายได้ 3,000 เลย
อืม
นะครับสะท้อนว่ามันมีกำลังซื้อนะครับมันมีกำลังซื้อถามว่าเป็นคนในประเทศซื้อหรือเปล่าไม่ใช่
ค่ะ
คนที่ซื้อคือ
<laughs> จีน
พม่า
อ๋อพม่า
อ๋อเหรอ
คนที่ซื้อคือ
อ๋อครับ
จีน
อืม
อืม
นะครับ
นึกว่าห้วยขวางจะ
อืม
อ่ะ
เป็นจีนนะเป็นพม่า
พม่ามาซื้อทำไม
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็จะเห็นภาพว่า ในพม่าเองมีเหตุการณ์ ไม่สงบเกิดขึ้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพม่าเนี่ยเขามีกำลังซื้อนะเขารวย
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม
คือถ้าเห็นภาพในช่วงก่อนในนี้นะใครตามพม่าดูเนี่ย โรงพยาบาลพระราม 9เนี่ยชัด
ค่ะ
อ่า
ถ้าเข้าไปในนั้นเนี่ยจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยมาจากพม่าเยอะส่วนใหญ่จะเป็นพวกโรคไต นะครับแสดงว่าคนพม่าจริงๆเนี่ย คือถ้าเรามองนึกภาพดูเหมือนเอ้ยเขาไม่มีตังค์ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือในกลุ่มของคนไม่มีตังค์อ่ะมันมีคนมีตังค์อยู่
ค่ะ
นะฮะคือคนที่เขามีกำลังซื้อเนี่ยอยู่ในสัดส่วนที่เยอะพอสมควรตรงนั้นเนี่ยเขาเข้ามาซื้อคอนโดเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรา ซึ่งถามว่าเราอนุญาตให้เขาซื้อที่ดินซื้อบ้านได้ไหมไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาซื้อบ้านซื้อที่ดินไม่ได้เขาต้องไปซื้อคอนโด ซึ่งเราก็อนุญาต นะครับให้ต่างชาติซื้อคอนโดได้เนี่ยในสัดส่วนไม่เกิน 49% มันก็อยู่ในรู
อืม
ทีเนี้ยไอ้ยอดตรงเนี้ยมันทำให้ยอดขายของ AP เนี่ย มันดีขึ้นมาอย่างชัดเจน ถามว่า แล้วมันดีทั้งอุตสาหกรรมไหม คำตอบคือไม่ นะฮะมันดีเฉพาะคนที่มีทำเลที่ถูกใจของคนจีนและคนพม่าเท่านั้นน่ะ
ค่ะ
ก็คือแถวแถวรัชดาห้วยขวางเนี่ยพระราม 9ตรงเนี้ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น AP เนี่ยถือว่าชัดมากสำหรับโครงการที่เปิดขายในโซนบริเวณดังกล่าว นะครับเราก็เลยมองว่าราคาหุ้น AP ที่มันลงมาแบบลึกขนาดนี้ลึกสุดใจขนาดนี้
อือฮึ
เป็น timing ในการซื้อนะ
อืม
อ๋อครับผมนะเพราะว่ากลับมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
Take up rate นะฮะถือว่าสูง
อืม
ครับ
เลยนะ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับอ่ะทีนี้เราโอ้มันถอยมาโดยตลอดนะปันผลคนปันผลก็คงเหนื่อยแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยบอกพี่อาทิตย์มองภาพว่าจะในเชิงของเทคนิคเข้าจุดไหนอย่างไรดี
สูงค่ะ
ในเชิงของเทคนิคเนี่ยนะครับ ถ้าจะตั้งรับกันจริงๆเนี่ยนะครับก็แถวแถวราคาปิดของ จุดต่ำสุดของเมื่อวานนี้ก็ได้นะ9บาท9บาท10เนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมว่ารับได้นะสำหรับตัวนี้นะครับ9บาท9บาท10เนี่ย นะครับ คือ downside มันน้อยจริงๆคุณมนต์คุณแสบเพราะว่าอะไรเพราะว่า Q1 เนี่ยเรามองว่ากำไรคือ bottom
ค่ะ
Q2 คือสูงขึ้น Q3 สูงขึ้น
อืม
แล้วอาจจะไปชะลออีกครั้งหนึ่งใน Q4 นิดๆหน่อย
ครับ
ค่ะ
ๆนะครับแต่
ครับ
2-3 เนี่ยมันคือ up trend เลยในเรื่องของกำไร
อ่าไอยพี่อาทิตย์
อืม
เพราะฉะนั้นแนวรับก็9บาท9บาท10ครับตั้งไว้ครับนะ
มีบท ครับครับ
ค่ะ
ครับสองอย่างนี้นะครับ
ครับ
อืม
พี่อาทิตย์มีบทวิเคราะห์ขออภัยฮะแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ในมุม
9 บาท
แนวต้านใช่ไหมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเอาสั้นๆอ่ะ10บาท
ค่ะ
โอเคครับครับ
นะครับ10บาทนะครับหรือจะมองแบบขึ้นมาปิดแก็บตรงนี้เลยก็ได้นะครับ11บาทเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราให้15บาท50อ่ะ
อ่า
อืมค่ะอืม
ผมถามหน่อยพี่อาทิตย์มีบทวิเคราะห์อยู่ในมือว่าคือผมอยากรู้ว่ามองปันผลอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ในปีนี้
ปันผลใช่ไหมฮะปันผลปีนี้75สตางค์
ใช่
ปี24เนี่ย70ตังค์
อืมค่ะ
ครับ
Dividend Yield เนี่ย 7.6% ครับ
โอ้ค่ะ
อ่านะฮะโอเค
แต่ว่าเขาจ่ายปีละครั้งนะ
นี่น่าสนใจ ค่ะ <laughs>
คือคุณพวกนี้ต้องถามปันผล
อืม ค่ะ
ประกอบเสมอนะฮะ
อืม
เอานะฮะโอเคตัวแรก AP ครับอีกตัวหนึ่งฮะ
<chuckles> ค่ะ AP
อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น SCGP
อืม
นะครับอันเนี้ยข้ามธีมเลยนะเมื่อกี้เนี่ยในประเทศ Domestic Play อันนี้ข้ามมาเป็นต่างประเทศละเป็น
ค่ะ
China Play ละ
อืม
นะครับ คือตอนนี้เราเริ่มเห็นตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
ในหลายๆกิจกรรม
อืม
เมื่อวานนี้ก็เป็นหนึ่งใน กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาก็คือตัวเลขผลกำไรของภาคอุตสาหกรรมจีนมันก็ยังอยู่ในโหมดของการเติบโต
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในวันศุกร์นี้เราไปลุ้นในเรื่องของ PMI ภาคการผลิตนะครับซึ่งเทรนด์เนี่ยมันน่าจะดีคล้ายๆกับ
ค่ะ
PMI ภาคการผลิตของ ญี่ปุ่น
อืม
ยุโรปและสหรัฐอเมริกา ที่มันดีขึ้นทุกอันเพราะฉะนั้นจีนมันก็น่าจะดีตาม นะครับถ้าเรามองฟันธงแบบนี้ถ้าจีนมันดีตามเนี่ย แทนที่เราจะไปซื้อวันศุกร์หรือวันจันทร์หน้าวันอังคารหน้าเนี่ยเราดักซื้อตั้งแต่ตรงนี้เลย
ค่ะ
อืม
นะดักซื้อตั้งแต่ตรงนี้เลยในเรื่องของ China Pay SCGP เนี่ยผมมี choice เขาเรียกว่าอะไรมี trading idea ให้เล่นอีกอันหนึ่งนะ
ยังไงฮะ
หุ้นกระดาษเนี่ยหุ้นกระดาษหรือหุ้น packaging
ค่ะ
ในจีนเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Nine Dragon
ได้
Nine เลข9เนี่ยนะ Dragon ที่เรียกว่ามังกรเนี่ยมังกร9ตัวเนี่ย
ค่ะ อืม
หุ้นตัวนี้เนี่ย ถ้าเราวัดจากจุดต่ำสุดของปีนี้เนี่ยขึ้นมา 51% อยู่ในธุรกิจกระดาษและก็ packaging นะเหมือนกับ SCGP เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาแล้ว 51% นะ year to date จากจุดต่ำสุดนะครับ ของ SCGP เนี่ยขึ้นจากตรงเนี้ย มา high เนี่ยนะครับ 21% นะ
อืม
ก็คือขึ้นช้ากว่าเขาเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งอ่ะ หรือถ้าจะดูแค่เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ย Nine Dragon เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย 26% เดือนนี้เดือนเดียวนะ 26% แต่ SCGP เนี่ยขึ้นมาแค่ 3% เองเดือนนี้เดือนเดียว
อืม
นะครับซึ่งเราเอาราคาหุ้นของ Nine Dragon กับ SCGP เนี่ยมา หา correlation กันแล้วเนี่ยมีความสำคัญ อย่างมีนัยสำคัญ คือไปในทิศทางเดียวกันเสมอ นะครับเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้า Nine Dragon มันขึ้นได้นะครับสะท้อนให้เห็นว่า SCGP เนี่ย ราคายังค่อนข้าง laggard หรือว่า underperform อยู่ นะครับเราเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้ว
อืม
SCGP เนี่ยจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันกับ Nine Dragon
อืม
นะครับในประเทศจีน
ครับผม
นะครับอันนี้ก็น่าสนใจตัวหนึ่งครับ
อ่ะ
ตัวนี้นะแนวรับ33บาท25ถึง33บาท50สตางค์ครับแนวต้านสั้นๆเนี่ยคือ35บาทเส้นค่าเฉลี่ย200วันครับ
ครับผมอ่ะ
ค่ะ อ่า
ชอบไอเดียของพี่อาทิตย์จริงๆเลยนะฮะอ่ะไปที่คำถามได้เลยครับคุณพิมลครับ
ค่ะ คำถามแรกเลยค่ะ SPRC ค่ะ
นะครับช่วงนี้ โรงกลั่นเริ่มฟื้นกลับมานะครับอาทิตย์ที่แล้วนี่ขายกันเยอะจังเลยโดยเฉพาะไทยออยล์ที่ลงหนักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ทำไมตัวโรงกลั่นเนี่ยถึงมีการเล่นนะครับ ค่าการกลั่นนะโรงกลั่นสิงคโปร์เริ่มฟื้นแล้ว
อืม
นะครับ2สัปดาห์ก่อนเนี่ยประมาณสัก2เหรียญ6นะครับเมื่อเช้านี้ขึ้นมาเป็น3เหรียญ20เซนต์นะครับก็คือค่าการกลั่นเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวพูดง่ายๆคือช่วงเนี้ย เมื่อวานนี้คือวัน Memorial Day ของสหรัฐอเมริกาถูกไหมฮะ
ค่ะ
หลัง Memorial Day เนี่ย คนอเมริกันจะเดินทางท่องเที่ยวนะก็คือเริ่มสตาร์ทหลัง Memorial Day ก็คือเริ่มแต่วันนี้
ค่ะ
เป็นต้นไปเนี่ยจะเดินทางท่องเที่ยวกันละ
อืม
เขาเรียกว่าเป็น driving season หรือว่าฤดูการขับขี่ของคนสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับพอขับขี่เยอะแสดงว่าใช้น้ำมันเบนซินเยอะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น demand หรือว่าความต้องการน้ำมันเบนซินในช่วงนี้มันจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับ
อืม
มันก็จะทำให้ค่าการกลั่นในตลาดเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ตลาดเนี่ยมาเก็งกำไรมาดักเล่นกันนะพูดง่ายๆ
อืม
นะครับตอนที่ค่าการกลั่นมันลงไปต่ำๆ2เหรียญปุ๊บ ก็เริ่มออกบทวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยค่าการกลั่นมันจะขึ้นนะเพราะเราไปดูสถิติในอดีตแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป และมันจะลากยาวค่าการกลั่นขาขึ้นรอบนี้มันจะลากยาว ลากยาวขนาดไหนขึ้นอยู่กับ Hurricane Season ว่าเยอะหรือไม่เยอะ
ค่ะ
คือ Driving Season เนี่ยมันจะกินเวลาก็คือมิถุนาจนถึงกันยา แล้วมันจะมี Hurricane Season ต่อจากไอ้กันยาไปอีกจนถึงตุลาเนี่ย นะครับเป็นตัวเสริมซึ่งปีนี้เขาบอกว่าไอ้พายุเฮอริเคนที่มันจะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะมากกว่าปกติ
อืม อืม
นะมัน above normal อ่ะนะฮะถ้ามันเป็น normal เฉยๆเนี่ยเราไม่ตื่นเต้นแต่เนี้ยมัน above normal เนี่ยมีความน่าจะเป็นสูงถึง 85% อันนี้เป็น paper ของฝรั่งนะผมไม่ได้
ค่ะ
มโนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า
อืม
ต่อจากเนี้ยค่าการกลั่นเนี่ยมันจะมีปัจจัยหนุนอยู่ 2 เรื่อง คือ driving season แล้วก็
ค่ะ
hurricane season เป็นตัว support เพราะฉะนั้นในมุมของ SPRC เนี่ยซึ่งเขากลั่นน้ำมันที่เป็นเบนซินในสัดส่วนสูงที่สุดในประเทศเนี่ย
ค่ะ
ใครมีถือต่อฮะ
อืม
อืม
นะใครมีถือต่อนะครับถ้ายังไม่มีตั้งรับบริเวณ
ค่ะ
high ตรงนี้ครับ 8.3 high นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย 8.3 ฮะ ในการรับสั้นๆถ้าท่านจะเล่นแค่ trading คือ 8.6 วางขายเส้น200วัน
ค่ะ
นะครับถ้ามองไกลหน่อยเนี่ย9บาท20
อืม
อันนี้คือธีมเล่นนะฮะ
ค่ะ
ถ้าในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยไอ้ทุ่นที่เขา รั่วแล้วมันลอยน้ำอยู่ที่เขาไปซ่อมมาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมาเปิดดำเนินการแล้วนะไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้ต้นทุนในการกลั่นของเขาลดลงด้วยถูกไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเสริมสำหรับตัว
อืม ค่ะ
SPRC นะครับช่วงนี้ราคาย่อมาซื้อครับ
ค่ะ อืม
อืมครับผม
อ่าตัวต่อไปก็ CPALL ค่ะ
CPALL อันนี้แอบผิดหวังนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คือก่อนหน้านี้ก็เล่นงบกันขึ้นมาเล่นเก่งว่าจะได้ Digital Wallet นะครับแต่ตอนนี้สถานะของท่านนายกก็ไม่รู้ว่า
อืม
จะยังไงยังไงนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความผิดหวังเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ไอตัว Digital Wallet นี่มันจะไปต่อไหมนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกไหม
ค่ะ อือฮึ
นะครับถ้าท่านนายกไม่อยู่ครม.จะหลุดไปด้วยไหมนะครับต้องมาตั้งทีมใหม่หรือเปล่าเสียเวลาหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นประเด็นกดดันในช่วงสั้นๆนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็แอบผิดหวังนิดๆที่ครม.เศรษฐกิจเนี่ย
อืม
นะครับไม่ได้มีอะไรออกมาที่เป็นชิ้นเป็นอันนะพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรียกกันไปคุยแล้วก็ไปถกกันอยู่นะครับกว่าที่จะได้ข้อสรุปก็ใช้เวลาอีก2สัปดาห์
อืม
มันก็เลยทำให้แรงกระตุ้นแรงกระเพื่อมของ Domestic Play ในช่วงนี้หายไป นะครับแต่ถามว่า CPALL เสียหายไหมยังนะฮะยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ายังยืนเส้นค่าเฉลี่ย200วันได้อยู่ใครมี CPALL อยู่ผมว่ากัดฟันถือนะ
ค่ะ
กัดฟันถือเส้น200วันตรงนี้คือ57บาท60สตางค์
อืม
57บาท60สตางค์ถ้ายังไม่หลุดผมว่ากัดฟันถือต่อ
ค่ะ
สำหรับ CPALL นะครับ
อืม
ถ้าใครอยากซื้อผมว่าโซนแถวเนี้ยก็เป็นโซนในการเข้าเก็บได้เหมือนกัน นะครับ57บาทนะครับเรายังมองภาพผลประกอบการของ CPALL ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับนี่คือ
ค่ะ
throwback นะนี่คือ นะครับแนวต้านที่เขาเบรกขึ้นไป นะครับแล้วก็กลับลงมาทดสอบ
อืม
ผมว่ายังไม่เสียหายครับ CPALL มีอยู่ถือต่อครับ
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ GFPT ค่ะ
GFPT นะครับอันนี้ก็
ค่ะ
จริงๆควรจะดีดตัวขึ้นได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ เพราะว่ามีข่าวว่า
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปแบนไก่นำเข้าของออสเตรเลียเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ย มีการระบาดของไข้หวัดนก
อือฮึ
นะครับซึ่งตรงนี้มันส่งผลบวกโดยตรงต่อผู้ประกอบการส่งออกไก่ของบ้านเรา
ค่ะ
นะครับแต่บังเอิญว่าไอ้คนที่แบนเนี่ยมันก็เป็นคนส่งออกเหมือนกัน
อืม
คือคนสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นคนส่งออกไก่เบอร์หนึ่งของโลกแหละพูดง่ายๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น benefit มันยังไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนก็ต่อเมื่อ คนซื้อ หรือคน import แบนด้วยนั่นก็คือญี่ปุ่นถ้าวันไหนมีข่าวว่าญี่ปุ่นแบนไก่นำเข้าจากออสเตรเลียวันนั้นหุ้น
อืม
GFPT จะขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เอาแค่ sentiment เฉยๆยังไม่ได้ส่งผลบวกโดยตรงแต่ถ้าญี่ปุ่นแบนเมื่อไหร่ วันนั้น GFPT จะดีดตัวขึ้นได้แรง ผมว่าตัวนี้ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานถือต่อครับยังไม่มีอะไรเสียหายครับ
ค่ะ อ้าวตัวต่อไปวันนี้ก็คือ NEX ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ NEX
โอ้โห next
NEX
<laughs> ค่ะ
นะครับอันนี้ปัจจัยพื้นฐานเราไม่ว่ากันนะถ้าดูในเชิงของเทคนิคเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาลงมาอยู่ในโซนที่เรียกว่า
ค่ะ
oversold นะครับเพราะฉะนั้นสั้นๆก็อาจจะมีเทคนิคขึ้นมานะ technical rebound ขึ้นมานะครับอาจจะไป
อืม
มองแถวๆสัก3.40 บาทอะไรแถวๆนี้นะครับในการ
ค่ะ
ขายออกเพื่อสวิตช์หรือว่าเปลี่ยนตัวเล่นนะครับเพราะว่าในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ตามจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตแนะนำในเชิงของเทคนิคแล้วกันนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะแล้วก็ในส่วนของตัว GPSC ล่ะคะ
GPSC
ไฟฟ้า
นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆนะ
ค่ะ
ครับในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็ยังเอาภาพที่ ชัดเจนไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยข้อเสียของเขาคือหลุดเส้น200วันลงมา
ค่ะ
นะครับก็คือเส้นตรงนี้นะฮะหลุดลงมาแล้วก็ขึ้นไปไม่ผ่าน นะครับรอบนี้ก็พยายามที่จะขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดของการขึ้นรอบนี้เนี่ย ใกล้ๆ51บาทสำหรับคนมีของนะถ้าขึ้นไปใกล้ๆ51บาทเนี่ยผมว่าวางขายมาก่อน
ค่ะ
นะวางขายมาก่อนแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีจะเล่นรอบหรือเล่นเก็งกำไรเนี่ยผมว่าก็พอได้นะครับแนวรับก็ 47.75 48 บาทครับ
ค่ะแล้วก็ไปที่แบงก์บ้างนะคะ BBL ค่ะ BBL
BBL ระยะหลังๆนะครับเริ่มยืนได้ นะฮะเริ่มยืนได้นะครับภาพของกลุ่มธนาคารเนี่ยผมให้ไอเดียอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือเรามองภาพของ
ค่ะ
GDP บ้านเราเนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว
อืม
นะครับ เราจะเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวในไตรมาสที่2 3 4นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยที่ลงมาเยอะๆในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่า price in กับตัวเลขเศรษฐกิจไปแล้ว นะครับต่อจากนี้เราน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณของการขึ้นของหุ้นในกลุ่มธนาคารได้ แต่อาจจะไม่เยอะ
ค่ะ
นะบอกนักลงทุนก่อนว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่คิดว่าเขาน่าจะเป็นลักษณะแบบ sideway up ขึ้นไป นะครับแบบค่อยๆขึ้นใครถืออยู่ก็จะรู้สึกอึดอัดแหละพูดง่ายๆนะครับไม่ได้แจกกำไรคำโตแน่นอน
อืม
นะครับตัวเนี้ยถ้ามีอยู่นะ140 บาทตรงเนี้ยผมว่าถ้าท่านจะวางขายเนี่ยแถวแถว145ถึง147เนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นอยู่แต่จะช้านะย้ำว่าช้านะครับสำหรับตัว
ค่ะ
BBL ครับ
ค่ะ แล้ว AOT ล่ะคะ
AOT ช่วงนี้หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันถูก pressure นะครับต้องบอกนักลงทุนนะครับเพราะว่ามันคือ
ค่ะ
low season ครับทีเนี้ยถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิติในอดีตเนี่ยหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเวลามันซึมในช่วง low season เนี่ยมันจะซึมไปจนถึงงบออกนะ
อืม
ครับมันจะซึมไปจนถึงงบออกเลยเพราะคนรู้อยู่แล้วว่า
ค่ะ
Q2 เนี่ยกำไรมันไม่ดีเมื่อเทียบกับไตรมาสที่1เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอสิ่งที่ทุกคนมองไว้ตรงนี้คือมันไม่ดีเนี่ยมันจะต้องไปดูเฉลยตอนงบออก นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ช่วงนี้มันจะไม่ไปไหนมันจะเป็น sideway ออกข้างแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
นะจะเป็น sideway ออกข้างแบบนี้นะครับ กลุ่มนี้ผมว่า wait and see ก่อนในช่วงสั้นๆถ้าท่านชอบท่องเที่ยวจริงๆนะผมเลือกให้ก็คือมิ้นท์เลย
อืม
นะครับเพราะว่างบเขาจะดีกว่าชาวบ้าน
อืม
นะครับในกลุ่มท่องเที่ยวนะโฟกัสที่มิ้นท์ตัวเดียวฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
AOT เนี่ยผมว่ารอย่อลงมาแถวๆสัก63-64 บาทค่อยพิจารณาซื้อก็ได้
อืม อ่ะสุดท้ายค่ะ CK ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ชอการช่างนะครับ
ค่ะ
โดยภาพรวมผมมองภาพเป็น positive กับกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะการเบิกจ่ายเงินงบประมาณของภาครัฐที่เริ่มเบิกจ่ายได้เนี่ยเดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับพวกโปรเจกต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ๆต่างๆเนี่ยออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวชอการช่างเนี่ยผมว่าถือได้หรือว่าเก็งกำไรได้นะครับแนวรับเนี่ย22.50
ค่ะ
บาท นะ22.50 บาทนะครับมีลุ้นขึ้นไปไฮเดิมนะครับ25 บาทตรงนี้นะครับสำหรับชอการช่างครับถือได้ครับเก็งกำไรได้ครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อาทิตย์
อืมอ่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่อาทิตย์ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ